สำโรงปราสาท หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่อยู่ห่างจากตัวจังหวัดศรีสะเกษออกไปราวๆ ห้าสิบ กิโลเมตร ที่นี่มีกลิ่นอายของอารยธรรมขอมลาวและเผ่ากุย แม้พวกเขาจะมีประเพณีและวัฒนธรรมที่สืบต่อมาช้านาน แต่อีกด้านหนึ่งแล้ว พวกเขาก็มีปัญหาที่คล้ายๆกับที่อื่นนั่นเอง
ปัญหาของชุมชนสำโรงปราสาทเฮาครับคือคือยาเสพติดนะครับคือปัญหาหลักนะครับหลายแห่งครับ ตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมานะครับ
ของในทุ่งนาบางครั้งก็หายค่ะ เหมือนกับเขาลักไป ไปขายเอายากินยาอย่างนี้
ที่แยกนี่แห้งคักแห้งตะกี้แต่ก่อนนี่โอ้โหนี่มันทางรถโอ้ยางแห้งเลยละ บุบาดบุบาดที่หนึ่งที่สองเอาละ
และนั่นก็เป็นเหตุผลส่วนหนึ่งที่สถานีตำรวจภูธรปรางค์กู่นำเอาโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดมาใช้ที่นี่
ตำรวจ ได้ทำการบ้านมามาในระดับหนึ่งในการที่จะพูดคุยกับชุมชนในการที่จะดึง motivation ดึงชุมชนดึงผู้ปกครองดึงเด็กๆเข้าสู่กระบวนการบำบัดเรามองว่าตรงเนี้ยต้องยกความดีให้ทางทางตำรวจ
จากการที่ลงพื้นที่ในชุมชนส่วนใหญ่ ก็จะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีโดยเฉพาะกลุ่มผู้นำอสมนะคะแล้วก็แม้กระทั่งผู้ปกครองเด็กกิจกรรมที่เราวางแผนไว้ทุกสัปดาห์ที่เราไปทำก็จะมีผู้ปกครองแล้วก็ ผู้นำชุมชนมาร่วมในทุกกิจกรรมซึ่งต่างจากชุมชนอื่นที่เราเคยเคยไปร่วมกิจกรรมแบบนี้นะคะ
ช่วงแรกของโครงการได้มีการเอ็กซเรย์ทั้งหมู่บ้านและก็พบว่ามี ยี่สิบห้า รายที่มีการใช้สารเสพติดโดยที่ทั้งหมดสมัครใจเข้ารับการบำบัดโดยโครงการ ไม่เพียงเท่านั้นชาวบ้านที่เห็นว่าโครงการนี้มีประโยชน์ยังได้ส่งลูกหลานของพวกเขาที่แม้จะอยู่แค่เพียงวัยประถมเข้ามาร่วมโครงการด้วยเช่นกันเพราะอยากให้รู้จักวิธีคิดที่ดีๆตั้งแต่ยังเด็ก
ปูผมให้เขามาครับปู
เป็นอย่างปูจังเลยให้เขามา
เพราะ
เพราะว่าไม่อยากให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครับ
เด็กน้อยอะค่ะเยาวชนปกติแต่ก่อนบ่ได้มารวมตัวกันจังซี่อะค่ะแต่ว่าพอมีกิจกรรมนี้เข้ามาก็เกิดให้เด็กน้อยมันเข้ามารวมตัวกันเฮ็ดกิจกรรมนะคะก็จากเด็กน้อยที่ที่อาจจะบ่ยังบ่ทันได้ฮู้ภาษีภาษาสิยังบ่ทันได้ฮู้ยาเสพติดก็ได้เข้ามาเรียนรู้
ชาวบ้านส่วนใหญ่มองว่าโครงการนี้เป็นประโยชน์ต่อชุมชน จึงทำให้รับความร่วมมือและทำให้การทำงานง่ายขึ้น
ที่นี่หลังจากโครงการเข้ามานี่รู้สึกว่า ลูกหลานเราก็เป็นระเบียบขึ้นนะครับรู้จัก ใส่เวลาว่างให้มีประโยชน์ มาเล่นกีฬานะครับกีฬาอยู่วัด
แต่ก็ภูมิใจอยู่ที่มีหมู่เพิ่นมาเบิงมาดูแล
โอ้ดีแห้ง
ดีแห้งอยู่
เงียบเงียบโอ้เงียบดีเลยว่าท่านต่อไป
มันก็นอนมวนแน่
ที่ผมนอนนอกนี่โอ้สะดุ้งแต่ก่อนนี่พอได้
สิ่งที่เห็นชัดเจนมากที่สุดคือเรื่อง งบประมาณ เห็นได้เลยว่าทางตำรวจคือได้ได้ควักควักกระเป๋าทำงานเพราะว่าในการที่ผู้ปกครองในการที่เด็กมาร่วมกิจกรรมของกับเราเนี่ยจะทั้งวัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลี้ยงอาหารกลางวันกับทีม
พวกชุดยั่งยืนเราก็ อาหารเย็นอาหารอะไรก็ ก็ต่างซื้อต่างขอ ต่างท่านผู้ใหญ่ก็ต่างบริจาคให้ด้วย ซื้อสิบกิโลท่านก็เอาแถมมาอีกสิบกิโลช่วยเวลามีกิจกรรมมีอะไร
ที่เขามองเห็นว่าตำรวจก็มาอยู่กับเขานี่ซ้ำซ้ำลูกซ้ำหลานนะครับซ้ำลูกซ้ำหลานอีกคนนึงนะครับที่เขาจะต้องดูแลคือกันนะครับ
อันนี้ชาวบ้านออกกันเลยนะจ๊ะแม่พวกซื้อบักฮุงซื้อปลาแดกปลาหน่อยเอามาให้ของผู้ใดมีก็ถือมาสู้กันกิน
กับเขาเกินมาก็บ่ได้ซื้อดอกคุณนั่นก็มาคนนี้เอามาค่ะ
วันเวลาก็ผ่านไปเจ้าหน้าที่ผู้นำชุมชนหรือชาวบ้านต่างช่วยกันคนละไม้ละมือในวันที่ตำรวจยังอยู่ในพื้นที่ คนที่เข้าบำบัดต่างสามารถลาขาดจากมันได้พวกเขารู้จักวิธีปฏิเสธพวกเขาลืมมันได้แล้วแต่จะทำอย่างไรที่หลังจากไม่มีโครงการนี้แล้วจะทำให้พวกเขาไม่กลับไปอยู่ในวัฏจักรเดิมๆ
มันมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ขั้นตอนของการส่งมอบความยั่งยืนให้กับชุมชนเด็กที่ได้ร่วมกิจกรรมอยากเป็นช่างไฟฟ้า
เป็นช่างไฟครับ
ช่างไฟครับผม
แบบว่าสิได้มีความรู้มีรายได้สินะครับ
ทุกครัวเรือนมันใส่ไฟครับผม แล้วเราสามารถเฮ็ดได้ บ่มีตกงาน
นอกจากนี้ยังมีบางส่วนที่ต้องการเรียนรู้การเลี้ยงกบจิ้งหรีดและการทอผ้าแซวตามแนวทางของวิถีชุมชนแห่งนี้ด้วย
อันนี้คือการส่งมอบอาชีพคราวนี้การการส่งมอบความปลอดภัยก็คือ
ประปากล้องวงจรปิดติดตั้งต่ออีกห้าจุดติดไปแล้วสี่จุดทุกคนในหมู่บ้านมีส่วนร่วมหมดแม้แต่กระทั่งทางพระคุณเจ้าที่วัดก็ ร่วมโมทนาบุญด้วย
โอ้ดีใจแล้วด้วยว่าเคยมีกล้องมีกล้องก็ซ้ำเป็นย่ามให้หมู่บ้านเป็นตำรวจอยู่ในชุมชนคนหนึ่งคือกันที่ดูแลเบิ่งเวลาเกิดเหตุร้ายตำรวจเพิ่นสิได้มา ตรวจเบิ่งก็หยัง
ซึ่งขั้นตอนต่อไปก็คือว่าเราจะมอบบัตรบุคคลสีขาวให้กับบุคคลที่ผ่านถ้าไม่ผ่านเราก็ไม่ให้ ซึ่งในวันวันที่ท่านผู้การจะมามันก็จะมีการมอบ
โค้งสุดท้ายของโครงการแล้ว ตำรวจจำเป็นจะต้องเพิ่มระยะห่างออกจากชุมชนแห่งนี้ แต่หลายครอบครัวหลายคุ้มก็สร้างความมั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถดูแลตัวเองได้
ชาวบ้านก็มั่นใจกับตำรวจ ตำรวจก็มั่นใจกับชาวบ้าน ลดความหวาดระแวง เพราะฉะนั้นตำรวจอยู่ไม่อยู่เนี่ยไม่มีปัญหาครับ ถือว่ามีความถือว่าตำรวจอยู่กับชาวบ้านอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ
ขอบคุณมากค่ะที่ที่มีการอบรมอย่างนี้ ชาวบ้านอุ่นใจมากค่ะ จากที่หวาดระแวงกลัวลูกไปติดยาเสพติดพอดีมีโครงการนี้เข้ามาชาวบ้านภูมิใจทุกหลังคาเรือนเลยค่ะท่านขอบคุณมาก
แต่กี้ว่าเป็นจุดอ่อนเพิ่นมาให้เป็นจุดแข็งเฮาก็ เพิ่มให้มันเป็นจุดแข็งขึ้นกว่าเก่าค่ะ
มันสิอาศัยแต่คุณตำรวจตลอดไปก็บ่ได้เนาะค่ะ อาจารย์ก็ให้เพิ่นมาตั้งอันนี้อยู่นี่เลย
เฮาก็ซอยกันสอดส่องแนมเบิ่งก็ซอยบอกเด็กน้อยนำค่ะก็ซอยสอนมันนำ
เออเอาต้องดูแลซอยกันละ ให้ชุมชนมันเข้มแข็งขึ้น
ยืนด้วยตัวเองได้เลี้ยงตัวเองได้นั่นนั่นแหละคือ